สวัสดีครับพี่น้องประชาชน ชาวไทยที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้เช้าวันอาทิตย์ที่ 26 ตุลาคมนะครับ ผมมาพบกับท่านจากกรุงกัวลาลัมเปอร์มาเลเซียนะครับ วันนี้เราก็จะมี สิ่งที่ เกิดขึ้น ซึ่งน่าจะเป็นผลดีกับประเทศไทยก็คือเราจะมีการประชุมอาเซียน ซัมมิตที่มาเลเซีย และ ในช่วงสายนะครับ ก็จะมีการลงนามในปฏิญญา หาแนวทางในการเจรจา และก็ปฏิบัติเพื่อนำไปสู่ สันติภาพ ของประเทศไทยและกัมพูชา มีความห่วงกังวลว่าการเจรจาของพวกผมนั้น จะทำให้ไทยเสียเปรียบหรือไม่ ผมตัดสินใจมาพบกับทุกท่านในวันนี้ นะครับโดยการไลฟ์ Facebook เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่า ในปฏิญญาทั้ง4ทั้งที่เราจะลงนามในวันนี้นะครับกับทางรัฐบาลกัมพูชา ไม่มีข้อไหนที่จะทำให้ประเทศไทยเสียเปรียบแม้แต่ข้อเดียวนะครับ ปฏิญญานี้ไม่ใช่สนธิสัญญาดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องไปขอ การรับรองจากรัฐสภาแต่ได้รับการรับรองจากคณะมนตรีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีหัวข้อหลัก4ข้อใหญ่ๆที่ทางรัฐบาลกัมพูชาจะต้องดำเนินการซึ่งผมก็เคย ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวไปหลายครั้งแล้วว่าทั้ง4ข้อก็คือเรื่อง 1. การถอนอาวุธหนักออกจากแนวชายแดน 2. การ เก็บกู้วัตถุระเบิด นะครับ 3. การร่วมมือกันปราบปราม อาชญากรรมสแกมเมอร์หรืออาชญากรรมทางเทคโนโลยีแล้วก็ 4. การหาแนวทางในการบริหารพื้นที่ทับซ้อนร่วมกันไม่ให้เกิด ปัญหา ซึ่งทั้ง4ข้อเนี่ย พี่น้องประชาชนจะเห็นได้เลยว่า จะต้องมีการเริ่มจากทางฝั่งกัมพูชาก่อน นะครับเมื่อเขาเริ่มแล้วนะครับเราถึงจะมา ประเมินแล้วก็ ดำเนินการต่อไปในเรื่องของการทำให้เกิดสันติภาพใน ความสัมพันธ์ของประเทศทั้งสองยังไม่มีนะครับที่ว่า เราจะเปิดด่าน ยังไม่มีนะครับที่ว่าเราจะต้องดำเนินการใดๆยอมเสีย ที่บอกว่ายอมเสียดินแดนเดี๋ยวจะเสียดินแดนเดี๋ยวจะสร้างรั้วเดี๋ยวจะใช้พื้นที่1 ต่อ 2 แสน ตอนนี้ประเทศไทยไม่อยู่ภายใต้เงื่อนไขตรงนี้เลย ปฏิญญานี้ก็คือ สิ่งที่จะนำไปสู่ การปฏิบัติของทั้งสองประเทศที่จะทำให้เกิด สันติภาพเกิดความสงบ ใน พื้นที่ชายแดน ของทั้งสองประเทศแล้วก็ความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศอย่างที่ผมเรียนครับ เรา ไม่ต้องการเป็นศัตรูกับใครเลยแม้แต่คนเดียว เรารักสงบอยู่แล้ว นะครับในเพลงชาติก็บอกว่าไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาด สิ่งที่ประเทศไทยได้ปฏิบัติมาโดยตลอดตั้งแต่เรามี ปัญหา ด้านความสัมพันธ์กับประเทศกัมพูชาเราก็ยังยึดมั่นอยู่ในกรอบนี้ครับ ไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบเราไม่เคยขลาดนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้พี่น้องประชาชนได้ ให้ความมั่นใจว่ารัฐบาลไทย นะครับ ทั้งกองทัพทั้ง ข้าราชการกระทรวงต่างประเทศเราทำงานอย่างหนักกว่าจะมาถึงจุดนี้ นะครับก็ขอให้ ท่านได้ มั่นใจอีกครั้งหนึ่งนะครับผมไม่ทราบว่าจะพูดได้อย่างไรแต่ผมก็อยู่ใน มีประสบการณ์นะครับในการเจรจามาตั้งแต่ ใช้ชีวิตอยู่ ทางด้านภาค เอกชนนะครับ ผมยังไม่มีความรู้สึกแม้แต่น้อยว่า ในปฏิญญาที่เราจะลงนามในวันนี้นะครับกับทางประเทศกัมพูชาโดยมี นายกมาเลเซียและประธานาธิบดีทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยร่วมเป็นสักขีพยานด้วยเนี่ย เรายังไม่เห็นจุดใดที่ จะทำให้ประเทศไทยของเราเสียเปรียบ ผมก็ไม่ได้มองในเรื่องของการเสียเปรียบได้เปรียบ นะครับแต่ผมมองในเรื่องของความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน การ ที่จะทำให้ประเทศไทยรักษาเกียรติภูมิรักษาอธิปไตยและรักษาดินแดนของเราไว้ได้ทุกอย่าง การที่จะไม่มีการที่จะต้องไป ตกลงในเรื่องเขตแดนต่างๆนะครับที่มีคนบอกว่าเรายอมแผนที่1:200,000แล้วนี่ไม่เป็นความจริงนะครับเราไม่เคยยอมในแผนที่1:200,000นะครับแต่ตอนนี้มันมีเทคโนโลยีใหม่ขึ้นมา ที่เรียก LiDAR นะครับถ้า เมื่อนำไปสู่การเจรจาในเรื่องการปักปันเขตแดนให้ครบเนี่ยนะครับก็จะ ใช้เทคโนโลยีนี้มาซึ่งไอ้แผนที่1:200,000มันก็จะหมดไปโดยปริยายนะครับก็จะใช้การเจรจาโดย หลักของความเป็นจริงนะครับโดยใช้เทคโนโลยี สมัยใหม่ให้มากที่สุดซึ่ง ทั้งสองฝ่ายก็ตกลงตามนี้ ก็ขอกำลังใจครับเดี๋ยวอีกไม่กี่ชั่วโมงก็ จะได้ลงนามในปฏิญญานี้แล้วนะครับขอย้ำนะครับไม่ใช่สัญญาสงบศึกไม่ใช่ peace agreement เป็น joint declaration นะครับหรือที่เรียกว่า แนวทางที่จะดำเนินไปสู่การสร้างสันติภาพใน ดินแดนของทั้งสองประเทศ ก็ขอให้ความมั่นใจอีกครั้งครับว่าพวกเราทุกคนทำงานอย่างเต็มที่ กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นะครับไม่ใช่เป็นการตกลงกันเพียงวันสองวัน นะครับตกลงมีการประชุม หาข้อตกลงกันมาระยะหนึ่งแล้วบางครั้งก็ล้มเหลวบางครั้งก็ สำเร็จแต่ในที่สุดผมเชื่อว่า ด้วย การยึดมั่นในหลักแห่งความถูกต้องของประเทศไทย นะครับเราจึงสามารถ ทำให้ คู่กรณีนะครับยอมรับใน สิ่งที่เป็นเงื่อนไขที่ เรา ได้เสนอไปนะครับ ทุกข้อ ก็ขอ กราบเรียนรายงานพี่น้องประชาชนมาแต่เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าเมื่อ การ ดำเนินการการ ลงนามในปฏิญญาเกิดขึ้นแล้วทางผู้สื่อข่าวก็คงจะ มีการรายงานให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบต่อไปหากมีอะไรที่มีความสำคัญมีความจำเป็น ผมก็จะ ขออนุญาตมาพบกับท่าน อีกครั้งหนึ่งนะครับและเมื่อลงนามเรียบร้อยแล้วก็จะรีบเดินทางกลับสู่ประเทศไทยเพื่อไปร่วมในพระราชพิธี พระบรมศพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระชนนีพระราชชนนีพันปีหลวงนะครับร่วมกับพี่น้องชาวไทยทุกคนครับ ผมมั่นใจครับว่าเราจะต้อง มีชัย นะครับ และ จะทำให้ดีที่สุดนะครับเพื่อประเทศไทยอันเป็นที่รักของเราและกับพี่น้องประชาชน ผู้ซึ่ง ผม ถือเสมือนเป็น ผู้บังคับบัญชาเป็นเจ้านายของผมตลอดเวลาครับขอบคุณมากนะครับแล้วพบกันครับ